สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับแสงทองสองทางนะครับนำข่าวดีมาฝากพี่ๆน้องๆสำหรับท่านที่มีเหรียญกระสาบ ที่ระลึกหมุนเวียนแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษอะไรไม่จำเป็นต้องดู ความพิเศษต่างๆนะครับใครมีเหรียญ กาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับพี่น้องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนนะครับบล็อกไทยก็ตามบล็อกอิตาลีก็ตามนะครับแสงทองสองทาง ขอเปิดรับ กับทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานหรือเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับพี่น้องส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน UNC ที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนั้นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้แสงทองสองทางขอประกาศรับกับพี่ๆน้องๆนะครับใครมีที่มีเหรียญกาญจนาภิเษกที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษอะไร ก็สามารถขายได้นะครับพี่น้อง อันนี้คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่ผลิตขึ้นมามีอยู่2บล็อกด้วยกันทั้งบล็อกไทยและบล็อกอิตาลีนะครับแบบชิดขอบและก็ห่างขอบนั่นเองเนาะ อันนั้นไม่จำเป็นต้องไปดูกันนะครับพี่น้องมีเพียงแค่เหรียญแบบนี้ก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นอย่างไรนะพี่น้องเป็นอย่างไรเอาละส่วน จะขายยังไงนะครับเรามาฟังกฎกติกากัน หน่อยนะครับพี่น้องเรามาฟังกฎกติกากันหน่อยขอให้มีจริงๆนะครับพี่น้องขอให้มีจริงๆขอให้มีจริงๆนะครับส่วนราคาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ กฎกติกาของแสงทองสองทางนะครับทางช่องของเราตั้งกฎเอาไว้ตั้งนมนานแล้วล่ะนะครับ เพื่ออะไรเพื่อพี่น้อง นะครับและก็เพื่อช่องของเราเอง นะครับ ทำไมถึงบอกว่าเพื่อช่องของเรานะครับทำไมถึงบอกว่าเพื่อพี่น้องหนึ่งเพื่อพี่น้องก็เพราะว่ากลัวเหรียญของพี่ๆน้องๆนั้นสูญหายถ้าส่งเหรียญมาก่อน นะครับ นั่นแหละคือประเด็นและก็เพื่อช่องของเราก็ ลักษณะคล้ายกันนะครับพี่น้องลักษณะคล้ายกันไม่อยากให้มีข้อครหาต่างๆว่าส่งเหรียญมาแล้ว ไม่ได้เงินนะครับไม่ได้ ค่าซื้อตอบแทนต่างๆผลตอบแทนต่างๆกลับคืนเหรียญก็หายนะครับนั่นคือเราถึงตัดช่อง ทั้งสองทางนี้ออกไปเสียนะครับเมื่อเราศึกษาว่า เคยมีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ส่งเหรียญไปให้เขาดูแล้วก็สูญหายกันนะครับเงินก็ไม่ได้เหรียญก็หายนะครับทางช่องของเราก็เลยตัดช่องทางตัวนี้ออก อ้าวแล้วจะรับยังไงล่ะแสงทองนะครับมากฎกติกาเรา นะครับกฎกติกาเรา ให้พี่น้องนะครับถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับบอกจำนวนด้วย นะครับนับจำนวนให้ดีๆนะครับ และก็ ถ่ายรูป นะครับพี่น้อง ถ่ายรูป รวมเลยนะครับไม่ต้องถ่ายรูปแยกเหรียญนะครับพี่น้อง เอามากองรวมกัน นะครับ ให้ถ่ายรูปและก็ใช้ ระบุวันเดือนปีด้วย นะครับในรูปถ่ายนะครับกำหนดเป็นวันเดือนปี นะครับถ่ายวันไหนเราจะได้รู้นะครับไม่ใช่ไปเอารูปภาพตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับเอามาส่งให้ทางช่องของเราดูนะครับพี่น้องให้เปิดแอป เพื่อกำหนดวันเดือนปีให้มันโชว์ในรูปภาพนะครับ แล้วก็ถ่ายรวมๆมาส่งเข้ามาหาแสงทองสองทาง ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ในสคริปต์ เข้าใจตรงกันนะครับส่งเข้ามารูปถ่ายเท่านั้นเองนะครับและก็บอกจำนวนว่ามีกี่เหรียญ นะครับบอกจำนวนว่ามีกี่เหรียญ แสงทองสองทางนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานยินดีรับกับทุกท่านในราคาเหรียญหนึ่ง นะครับเกินหน้าเหรียญนะครับเหรียญละ5 บาท นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติเนี่ย ไม่มีใครซื้อนะพี่น้อง เหรียญปกติเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่สูงนะครับเหรียญละ5 บาท นะครับ เหรียญละ5 บาท รวมกับตัวของเขาเป็น15 บาทนั่นแหละนะครับเหรียญละ15 บาท รวมกับตัวเขาด้วยนะ แสงทองสองทางให้เหรียญละ5 บาทของเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2539 กาญจนาภิเษกนะครับพี่น้องเพราะว่า เหรียญพวกนี้พี่น้องยังหาได้เยอะมากๆนะครับบางคนเป็น100 เหรียญ200 เหรียญ300 เหรียญนะครับพี่น้องถ้าได้เหรียญละ5 บาทแล้วก็ นะครับ100 เหรียญก็เท่าไหร่แล้ว1,000 เหรียญก็เท่าไหร่นะครับเยอะมากนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนั้น มีเก็บสะสมเยอะมากบางคนได้เป็นกระบุงเลยก็มีนะครับนี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญพิเศษต่างๆอย่าเอารวมมานะพี่น้องอันนั้นเขาอาจจะมีราคาที่สูง นะครับให้สอบถามก่อน ใครมีนะครับใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกที่มีแบบพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปั๊มเคลื่อนต่างๆหรือว่ามีเนื้อเกินหรือว่าอะไรต่างๆเนาะก็ให้ถ่ายรูปแยกๆมาสอบถามได้นะครับเผื่อที่จะแสงทองสองทางจะให้ในราคาที่สูงสำหรับเหรียญมีความพิเศษกาญจนาภิเษกนะครับพี่น้องส่วนเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานแล้วแสงทองสองทางยินดีให้ในราคาเกินหน้าเหรียญ5 บาทนะครับพี่น้อง เหรียญละ5 บาทนั่นเอง สำหรับกาญจนาภิเษกก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ได้มากกว่าได้มากกว่าหน้าเหรียญถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกซึ่งเหรียญที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่น้อง เอาละฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2539 นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วย และก็ที่สำคัญนะครับ กดติดตามไม่เท่าไหร่นะพี่น้อง กดกระดิ่งสั่นเปิดรับข้อมูล เพื่อที่พี่น้องจะได้รับ ข้อมูลใหม่ๆ จากทางช่องของเราได้ทันบางครั้งแสงทองสองทางประกาศรับไม่ได้รับเยอะนะครับ อาจจะ 400-500 เหรียญ 1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญ นะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ละปีพศเดี๋ยวพี่น้องเปิดขึ้นมาดูข้อมูลไม่ทันนะครับ ไม่ทันเพื่อนเขา ก็แป๊บเดียวเองนะพี่น้อง คลิปออกไปแป๊บเดียวก็ข้อมูลก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เร็วมากนะครับ คนที่เก็บสะสมนั้นถือว่าเยอะมากสำหรับประเทศไทยเราช่วงนี้เนาะ มีคนเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยเยอะมากประกาศออกไปเพียงแค่ชั่วโมง2ชั่วโมง มีคนที่จะขายเหรียญ เยอะมากเลยนะครับ พี่น้องเอาละฝากพี่ๆน้องๆไว้เป็นแง่คิดแล้วกันเนาะ ที่เก็บสะสมมานะครับ พี่น้องเก็บสะสมได้มากกว่าหน้าเหรียญถือว่าเป็นดอกเบี้ยดอกผลกำไรนะครับ หายากนะพี่น้องฝากธนาคารยังได้ไม่เยอะเท่านี้เลยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ